ขอความเจริญในกุศลธรรม จะมีแก่ ท่านสาธุชนทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันพระ แรม15ค่ำเดือน6วันที่6มิถุนายน นะ ก็ทักทายไปยัง ญาติโยม ทาง Facebook พระตำนานไทย เวฬุวนาลักษ์และก็ Facebook วัดป่าร่วมใจธรรมนำทางชีวิต นะ ทาง TikTok ด้วยนะ TikTok นี่บางทีก็โหลดไม่ได้ นะ <laughs> สงสัยไม่ค่อยทำตามกฎเขา นะ ก็ ไม่เป็นไร นะช่องทางไหน ติดต่อสื่อสาร นำสิ่งดีๆซึ่งอาตมาก็มั่นใจนะว่ามันเป็นสิ่งดีๆเนี่ย นะไปสู่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ไปได้ช่องทางไหนก็ไปกันแล้วกัน นะ ชีวิตคนเราเนี่ย ทำไม เรียนธรรมะ ไม่ฝึกฝนลดละ จริงๆเนี่ย นะ คือ ดูบรรยากาศ ของคนนี่เนาะ คนเนี่ยเถียงกันทะเลาะกัน แล้วก็มีทนายความเข้ามาแทรก <laughs> นะ ทนายความก็อยู่ทั้งสองฝ่าย นะ เนี่ยอย่าง เด็กเชื่อมจิตเนี่ย มันก็เป็นประเด็น น่าคิดสำหรับสังคมอยู่นะ ก็ชัดเจนนะว่าเด็ก ไม่ใช่เด็กอัจฉริยะอะไร นะ ก็ ดูไปแล้วก็ ว่าไปก็ผู้ปกครองนั่นแหละ เป็นคน ใส่ความคิด นะส่วนว่าเด็กจะมีอะไรพิเศษ เป็นของเดิม ซึ่งเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ บอกไม่มีนะ เป็นของเดิม หลวงปู่โพธิลักษณ์นี่ท่านบอกว่าของเดิมนี่มันมีทั้ง โง่งมงาย หรือว่ามีของเดิมแบบ หลงมานี่ก็มี หรือมีของเดิมแบบดี นะของเดิมแบบดีนี่ก็เรียกว่าปุเพกตปุญญาตานี่ใช่ไหม มีธรรมะของพระพุทธเจ้า อยู่แล้วในจิตวิญญาณอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ไม่ได้พูดเอาเองนะ พระพุทธเจ้า ท่านตรัส ผู้ที่ สามารถประพฤติธรรม จนบรรลุเป็นพระโสดาบันได้แล้วนี่ เป็นผู้เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า คือธรรมะคุณธรรมความดีเนี่ย ก็จะ อยู่ในจิตวิญญาณ นะ เกิดพบในชาติไหนเนี่ยท่านก็ว่าไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา นะแต่ว่าถ้าถูกมอมเมาเนี่ย นะเราก็เห็นนะครูบาอาจารย์ท่านก็สอน เกิดมาถูกมอมเมาเนี่ย คำว่ามอมเมาก็คงรู้เนาะถูกครอบงำจากสังคม ไปเกิดอยู่ในที่ที่ มันเต็มไปด้วยอบายมุขเต็มไปด้วย การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ก็ถูกมอมเมาได้ แต่ว่าถ้ามีของจริงอยู่ในจิตวิญญาณ สุดท้าย เดี๋ยวกุศลวิบากก็จะมีผู้มาสะกิด มีผู้มาบอกมาสอน ได้ยินคำบอกคำสอนเนี่ย ถ้าอย่าง ระดับพระ ยัสสกุลบุตรนี่เนาะฟังเทศสองกัน อรหันต์เลย นะ สะสมมา โอ้ เรื่องนี้เป็นเรื่อง ลึกซึ้งมากนะใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็ไม่บังคับกันละ นะ เป็นเรื่องความเชื่อ นะ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ นะ นั้นเนี่ยคนที่เกิดมาแล้วเนี่ย นะหรือว่ามีของเก่าแบบฤาษีมาไงใช่ไหม <laughs> มีความหลงความงมงาย มันไม่ใช่แต่เด็กนะดูพ่อแม่ก็อาจจะเชื่ออย่างนั้นจริงๆก็ได้ หรือเขา ฉวยโอกาส กับคนเดี๋ยวนี้ที่สเปะสปามากเลยความคิดการกระทำการประพฤติปฏิบัติอะไรเดี๋ยวนี้โอ้ย จับต้นชนปลายอะไรกันไม่ถูก ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายอะไรหรอกมีแต่ พิธีกรรม มีแต่วิธีการ ซึ่งภาษาในสัมมาทิฏฐิ10เนี่ย ท่านก็เรียกว่ายัญญพิธีมีผลอย่างนี้ใช่ไหม ยัญญพิธีก็คือ การประพฤติปฏิบัตินั่นแหละ ที่เอามาประพฤติปฏิบัติ เอาอะไรมาประพฤติปฏิบัติเอาศีลมาประพฤติปฏิบัติไหม นะศีล5ศีล8เอามาไหม นะหรือว่าเพราะว่าประพฤติปฏิบัติ ก็เอาอัตโนมัติของตนเอง นี่อย่างเด็กเนี่ยที่พูดไปถึง ก็ไปนั่งเชื่อมจิตอย่างนี้ เชื่อมจิตหลายคนก็คงเข้าใจ ตรงกันอยู่เนาะ คือเอาจิตสื่อถึงกันเนี่ย <laughs> เอาจิต เชื่อมเข้าไปหากันเนี่ย อาตมาเข้าใจอย่างนั้นนะ แล้วก็เห็นเขาทำกันนั่ง นั่งแล้วก็ ไป ส่งจิต ใส่กันอย่างนี้นะ โดยเฉพาะเด็กนี่แหละจะส่งใส่คน ทั้งหลาย เพราะว่าถูกบอกว่าเด็กนี่ เป็นใครมาเกิดบ้างล่ะ นะ จริงเท็จ ก็ดูไป แต่ว่าอาตมาจะมาสรุปตรงพฤติกรรม นะ พฤติกรรมของคนในสังคม อันที่จริงแล้วก็ ถ้าพ่อแม่เด็กไม่ ดื้อไม่ อะไรจนเกินไปนะถือทิฏฐินี่เราเห็นชัดนี่ภาษาทางศาสนานะถือทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ถือความเห็นของตน ไม่ละไม่วางเนี่ย ก็จะสู้อยู่อย่างนี้แหละสู้กันจนเป็นเรื่องเป็นความ สู้กันด้วยอารมณ์ก็ถึงขั้นทะเลาะ หยาบคายหมิ่นประมาทไปแล้วทีนี้เป็นเรื่อง ใหญ่เรื่องโตกระทบไปใน ระบบราชการ ผู้มีหน้าที่ดูแล ก็ได้รับผลกระทบไปหมด ผู้เป็นทนายความ กองทัพ ทำว่างั้น นะก็ ไปไล่บี้ไล่จี้ข้าราชการ ให้ทำงานจริงๆอาตมาก็มองว่ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวนะบางเรื่อง ที่แฝงๆกันอยู่ มันเป็นประเด็นอ่อนไหว โดยเฉพาะเด็กนี่แหละ โดยเฉพาะเด็ก เจ้าคุณพยอมนะท่านพูดดี นะพูดเป็นผู้ใหญ่ดี ท่านก็ จับมือเด็ก ให้กำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนพอแบ่งข้างกันเชียร์แล้วเนี่ย คนเนี่ยนะพอแบ่งข้างกันเชียร์แล้วเนี่ย ใครทำอะไรก็ดูเหมือนจะผิดไปหมดถ้าไปทำ แบบเห็นใจเด็กหน่อยก็ จะผิดอีก แต่ก็ไม่มีใครว่าเจ้าคุณพยอมเท่าไหร่นะหลวงพ่อพยอมเนี่ย ท่านเป็นผู้ใหญ่ <coughs> คุยดีอยู่ นะ ก็ จับมือกับเด็กก็พูดก็บอกแม้ไปทั้ง เจ้าของรายการดังที่ไป วิวาทะ ไม่วิวาทะธรรมดาละตอนเนี้ย ฟ้องร้องกันไปเลย นะเขาก็คงไม่อยากเอาเรื่องเด็กเท่าไหร่มั้ง <coughs> เขาก็มุ่งไปที่คนอยู่เบื้องหลังเด็ก แต่ว่ามันเป็นเรื่องโอ้โหเป็นเรื่องมั่วไปหมดเลยแต่จะว่าเนาะ อาตมาพูดถึงเรื่องนี้ให้เป็นตัวอย่างว่า ชีวิตเนี่ย คนเราเนี่ยตัวเรานี่แหละ ถ้าให้อารมณ์ มันพาไปเนี่ย หมายถึงว่ามันเกิดการกระทบผัสสะ กับเรื่องราวต่างๆเนี่ยทางตาทางหูทางจมูก นะ เนี่ยกระทบเรื่องราว ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติ ก็จะต้องมีสติ รู้เท่าทันว่าเฮ้ย เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปแล้วนะ ถ้าพ่อแม่ของเด็กไม่ ถือทิฏฐิ มานะคือ คนมักเรียกเอาไปรวมกับทิฏฐิมานะ ความเห็นเนี่ยมันก็ทำให้คนถือตัวถือตน ถือว่าข้าดีข้าแน่ข้าเจ๋ง แล้วก็เป็นทุกฝ่ายนะแสดงกันอยู่นะ ถ้าคนเรียนธรรมะก็จะเห็นว่าโอ้ ถือทิฏฐิถือมานะทิฏฐิแปลว่าความเห็นนะ ความเห็นที่มันฝังอยู่ใน จิตเราความเห็นคือความ เข้าใจคิดว่าสิ่งนี้อย่างเนี้ย ถูกต้อง นะทำอย่างนี้แหละ ถ้าในหลักของพุทธ อย่างเด็ก ที่ไปทำอย่างนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมพุทธก็เป็นมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมเป็นความเห็นผิด นะ เป็นความเห็นที่ ศาสนาพุทธไม่ใช่อย่างนี้ ศาสนาพุทธต้องรู้จักจิตตัวเอง นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เอางี้ดีกว่า ต่อให้ไปรู้จักจิตคนอื่น ทำอะไรได้ นี่ต้องถามอย่างนี้ก่อน ต่อให้ไปรู้ว่า คนนี้เนี่ยคนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เอาละไม่ถึงขั้นรู้แต่ว่าคนอยู่ใกล้กันมันก็เห็นพฤติกรรมกายวาจามันก็มาจากจิตเท่านั้นแหละ จิตเขาก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเอาอนุมานเอาอย่างนี้เนาะ เห็นไหม จิตเขาก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราทำอะไรได้ ถ้าเขามีความเห็นผิดเขาทำผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไป เราอย่างมากก็แค่บอกแค่เตือน ถ้าเขาพูดหยาบเนี่ยยกตัวอย่าง เราก็บอกว่าอย่าพูดหยาบ เราก็ได้แค่นั้นเรา ไปปรับจิต ไปทำจิตของเขา ไปทำได้ไง เขาต้องทำเอง เห็นไหม นี่สัจธรรมนะ เขาก็ต้องทำเองสิ ใครจะไปทำได้ เพราะนั้นเนี่ย ต่อให้เราไปคาดเดา คนอื่นถูกเลยนะว่า คือการที่จะคาดเดาถูกส่วนหนึ่งก็ต้องเห็นพฤติกรรม คนก็ต้องอยู่ด้วยกัน เห็นพฤติกรรมคาดเดาถูกว่าเป็นอย่างนี้แหละ อาจจะเดาถูกเป๊ะอะไรก็ได้ แต่เราทำอะไรได้ นอกจากบอก นอกจากห้าม เห็นอาการเขากำลังโกรธ มีคนมาว่าเขานะเขากำลังโกรธเห็นท่าทางเห็นอาการกริยาต่างๆคนอยู่ใกล้ชิดก็จะลังสติกันก็จะบอกจะเตือนกัน มันก็เห็นได้จิตเขาก็โกรธอย่างนั้นแหละโกรธจริงๆนั่นแหละ เราก็ช่วยได้ ไปช่วยลดความโกรธให้เขาก็ไม่ได้ เขาต้องทำเอง นั้นศาสนาพุทธเราจึง ให้เห็นจิตตัวเอง เห็นอาการเห็นอารมณ์ของจิตตัวเอง แล้วจัดการที่ตัวเองไม่ใช่ไปจัดการที่คนอื่น คนอื่น โอ้มันจัดการได้ น้อยมาก จริงๆมันเป็นหลักสัจธรรมอย่างนี้นะ แต่ว่าโอ้โหเราไปเห็นคนโน้นนะ คนนู้นไปอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น คุยด้วยนะบางคน คุยว่าตัวเองมีเจโตปริยญาณว่างั้นนะ มีความรู้รอบจิตตัวเองนะคือมีความรู้ในจิต จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักกิเลสตัวเองนะรู้ว่าตัวเองมีโลภตัวเองมีโกรธ รู้ว่าตัวเองลดโลภได้ลดโกรธได้นะ ตัวเองมีราคะตัวเองมีโทสะ นะไปดูที่ในหลัก ไม่ใช่ไปรู้คนอื่น แต่ว่าแน่นอนเขาก็สอนว่ารู้จัก สัตว์อื่นรู้จักจิต จิตอื่น จริงๆหลวงพ่อโพธิลักษณ์บอกว่า ไปรู้จักสัตว์อื่นก็คือ ที่มันไม่ใช่จิตเราจริงๆนั่นแหละ ก็จิตเรานี่แหละ แต่มันไม่ใช่จิตเราจริงๆอย่างจิตเราหยาบคาย โอ้จิตเรานี่เหมือนสัตว์เดรัจฉานนะตอนเนี้ย นี่คนเรียนธรรมะมันต้องขนาดนั้นนะ เฮ้ยว่าจิตเรานี่ดีนะนี่จิตเราเหมือนเทวดา มีความละอายชั่วกลัวบาป เฮ้ยแต่ว่าเราคิดบางทีทำไมมันไม่คิดกลัวบาปเลยเนี่ย ฮะ มันเห็นจิตตัวเองแล้วเฮ้ย ทำไมจิตเรามันน่ากลัวอย่างเนี้ย จิตมันไม่คิดกลัวบาปเลย มันก็ต้องเห็น นี่มันจิตอื่นนะแต่ว่าคือจิตเรานี่นะไม่ใช่จิตคนอื่น เห็นสัตว์อื่น รู้จัก สอนกันนะเห็นสัตว์อื่นหมาเดินมาน่ะ รู้จักจิตหมาเลย โทษทีนะคำว่าหมา <laughs> เห็นควายเดินมาเฮ้ยควายตัวนี้มันคิดอย่างนี้ โอ้โห พระพุทธเจ้าสอนแล้วแปลอย่างนั้นด้วยนะ นี่เกจิ รุ่นไหนก็ไม่รู้แปลมา ไปทำอะไรได้ ขนาดไม่ต้องไปรู้จักสัตว์อื่นคือรู้จักใจควายใจหมาใจวัวใจหมู <laughs> จริง มันไปรู้แล้วจะทำอะไรได้แต่จริงๆมันไม่ใช่ อันนี้คือหลวงพ่อโพธิลักษณ์ท่านสอนแล้วอาตมาก็บอกโอ้ อาตมาไม่เห็นใครอธิบายเลย สัตว์อื่น จิตคนอื่นจิตอื่นสัตว์อื่นก็คือจิตของเราที่มันเป็นสัตว์อยู่เนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะ คือจิตชั่วจิตไม่ดีของเรา ให้เห็นจิตใจของตัวเอง แล้วเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้ ทะเลาะเบาะแว้งกัน โหดร้ายรุนแรง ฆ่ากัน ฆ่ากันนะ เมียจ้างฆ่าผัวเนี่ย นะเมียจ้างมือปืนมาฆ่าผัว เหตุผลนะสามีไป มีกิ๊ก เมียก็มีเหมือนกัน อันนี้นี่ตัวอย่างชัดๆเลยที่เป็นข่าวปัจจุบันเนี้ย นะก็ฆ่ากันตาย นะสามีถูกฆ่าตาย แต่ไล่ไปไล่มา อาจจะไม่ใช่ประเด็นเดียวมันจะมีหลายประเด็น มีเรื่องความโลภเข้ามาเจือปน ไม่เจือปนอาจจะเป็นประเด็นหลักด้วยเห็นไหมคนเรา เพราะนั้นถ้าคนโลภ อาตมาก็ยังงงว่าคนคิดฆ่ากันตายนี่ ในยุคสมัยนี้มันรอดยากนะอาตมาจะบอกให้ อันนี้เตือนนะคนที่คิดจะฆ่าใครตายก็แล้วแต่ <laughs> ก็อย่าไปคิดเลยเนาะโยม คิด มันก็ไม่ดีแล้วล่ะไปลงมือทำเลยนี่มันก็ไปกันใหญ่เลย นะ ไม่ดีหรอก นะ ไปฆ่าคนตายคนหนึ่งได้เงินไม่กี่บาทคนไปฆ่า แต่ว่ามันจะมีวิบากมันจะมีบาปคนคือคนเดี๋ยวนี้ ถ้าจะบอกว่าไม่เชื่อบาปเราก็เห็นพฤติกรรมจริงๆว่าคนเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเชื่อบาป แปลกดีเนาะ ทำโหดๆร้ายๆรุนๆแรงๆ ไม่เชื่อบาป มันเป็นไปได้นะ คือเชื่อแต่กิเลสตัวเองเชื่อแต่อารมณ์ตัวเอง ก็แปลว่าคนห่างคำสอนและก็ไม่เชื่อเรื่องกรรมเรื่องวิบาก เชื่อไม่เชื่อคุณทำคุณโดน จริงๆรับผลของกรรมเรียกว่าวิบาก วิบากวิปากะ ก็แปลว่าสิ่งที่เรากระทำนั้น เราต้องรับ ไม่ว่าดีว่าชั่วนะคือทั้งสองส่วน แต่ส่วนมากก็พูดแต่เรื่องไม่ดี ไม่ดีนี่แหละมันเห็นชัดแต่ว่าดีมันก็ชัด เป็นผลเป็นกุศลเป็นบารมี ทำดีด้วยสิ ใช่ไหม จะทำดีในเชิงการให้ทานอันนี้มันก็เห็นชัด จะทำดีในเชิงการฝึกฝนลดละกิเลสด้วยข้อศีลเนี่ย นะก็เป็นยัญญพิธี คือข้อปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยยัญญพิธีต่างๆนะ ก็คือข้อปฏิบัติทั้งหลายในศีลนี่แหละ นะ แต่ต้องทำความเห็นให้ถูกตรงนะ ถ้าความเห็นไม่ถูกเนี่ย นะปฏิบัติยังไง เพราะว่าสัมมาทิฏฐินี่เป็นหัวโต๊ะ เป็นประธาน ของมรรคองค์แปด <coughs> คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นไม่ถูกเนี่ย ปฏิบัติมันก็ไม่ถูก จริง จริงไหมล่ะ ถ้าความเห็นผิดเนี่ยก็ดู จะไปพาดพิงเขาเนาะก็ดูน้องใน ดูพ่อแม่เขา นี่เอ่ยชื่อนะ มันชัดนะ หรือว่า อีกอันก็ได้อาตมาเห็นพระหนุ่มๆไม่รู้จักชื่อ เห็นแล้วก็นั่งดูนิดหนึ่ง นะ อันนี้ก็เขียนยันใส่โฉนดที่ดิน เขียนยัน ตัวมางอมางองคือฉีนกเขาเนี่ย <laughs> เขียน ภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ดูขลังดูดีดู ชาวบ้านเนี่ยใครอยากขายที่ดินเนี่ย ถ่ายโฉนดมา แล้วเอามาให้หลวงพี่หนุ่มๆรูปนี้แหละเขียนเขียนเขียน หลายเดือนต่อมา ขายที่ดินได้ ก็โอ้โหเอาเงินเอาทองเอานั่นเอานี่มาให้ แม้ เรานึกในใจนะ โอ้ยมันไม่เกี่ยวเลย จริงๆมันไม่เกี่ยวเลยนะ แต่ไปยกให้พระเป็นผู้วิเศษไปละ ที่ฉันได้ขายที่ดินเนี่ยเพราะฉันไปถ่าย โฉนดที่ดินมาแล้วให้พระเขียนให้ จึงได้ขายที่ดิน มันเป็นไปได้ไง ที่เราได้ขายที่ดินก็เพราะเรา นะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง ญาติโยมเขาทำบุญ เขาทำบุญแล้วเขาก็ นิมนต์ไปฉันเนาะ เขาก็ตั้งศาลเพียงตา เซ่นสรวงบูชาดีไม่มีหัวหมู ไม่มีเป็ดมีไก่เพราะว่าเขารู้ว่าเรา ไม่ฉันเนื้อสัตว์เขาก็เกรงใจเขาก็มีแต่ หมากไม้ผลไม้มันก็ดีอยู่ ตั้งศาลเพียงตาขึ้นมา พอดีอาตมาก็ ดัน คือเดินไปตรงนั้นพอดีเขากำลังทำพิธีกันอยู่ <laughs> เดินไป ก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็บอกเขาก็พูดออกมาเจ้าของที่ดิน ซื้อที่ดินใหม่ เขาบอกว่า กำลังเซ่นสรวงเจ้าที่ อาตมาก็คนปากไวไปหน่อยหนึ่ง อาตมาบอกโยม ใครเป็น อาตมาพูดนี้โยม โฉนดเนี่ยเป็นชื่อใคร ที่ดินแปลงนี้โฉนดเป็นชื่อของใครชื่อของโยมเอง นั่นแหละเจ้าที่ เขาก็งงเลิกลักเลิกลัก นั่นแหละเจ้าที่ ชื่อในใบโฉนด เป็นชื่อใครคนนั้นคือเจ้าที่ ก็ย้ำไปอีกที ส่วนโยมคิดว่าเจ้าที่คือผีสางเทวดาที่สิงสถิตอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อมิจฉาทิฏฐิของคนมันไม่มีจริงมันไม่ใช่เรื่องจริง มันสร้างมโนมยอัตตามันคิดมันอุปทานขึ้นมาเฉยๆ เจ้าที่ที่ตัดสินเรื่องที่จะทำอะไรกับที่ดินตรงนี้ได้นี่คือโยมเพราะโยม มีชื่อในโฉนด อาตมาก็ย้ำอย่างนี้แหละนะ โยมก็ ออกงงๆไม่เคยได้ยิน <laughs> แล้วอาตมาก็ชอบจะพูดอย่างนี้ด้วยนะ คือไม่ได้ไปตามน้ำไม่ได้ไปโอ้ทำเป็น ให้เขาเกิดอุปทานหนักเข้าไปอีกไม่ มันไม่จริง มันไม่เป็นกรรม มันไม่เป็นปัจจุบันมันไม่เป็นธรรมสัจจะของพระพุทธเจ้ามันส่งเสริมให้คนงมงาย นะ เหมือนกันนี่แหละที่ว่าไปถ่ายโฉนดมาใครอยากขายที่ดินได้แล้วมาอาตมาจะ พระหนุ่มๆรูปหนึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูเฉยๆไม่ได้สนใจ นะไม่ให้ค่าพูดง่ายๆนะ แต่คนนี่โอ้โหไปเป็นหมื่นเป็นแสน แต่อาตมาบอกตามตรงอาตมา ทำอย่างนี้มันไม่ใช่หลักของพุทธ นะ ไม่ใช่หลักของพุทธ ทำให้คนงมงาย ทำให้คนไม่มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอะไร นะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะผู้เฒ่า เห็นแล้วก็สงสารผู้เฒ่า <laughs> จริงๆนะ อ้าววันนี้ก็ พูดในประเด็นที่เป็นข่าวโดยรวมๆแล้วก็ การเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเนี่ย นะผู้ที่มีความรู้เรื่องกฎหมายหรือเรียกว่าทนาย อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ไปแทรกไปปนก็สู้กันทีเนี้ย มีเงินมีทองเท่าไหร่เนี่ยจะมีเงินจ่ายค่าทนายเท่าไหร่ เพราะนั้นนี่ก็ฝากเตือนว่าจะทะเลาะเบาะแว้ง จะอะไรกันยังไงนี่ก็อย่าไปให้อารมณ์มันพาไปถึงขั้น ไปหมิ่นประมาทไปทำร้ายไปฆ่ากัน จนเป็นช่องทางของผู้มีอาชีพอย่างนั้นเข้ามา แล้วเราก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไม่เสร็จไม่จบไม่สิ้น ชีวิตทำไมมันจะต้องไป อย่างนั้นล่ะ ทำชีวิตให้มีความสุขไม่ดีกว่าเลย อะไรที่มันเป็นเหตุแห่งการที่ต้องไปทะเลาะไป อะไรกันนักกันหนาก็อย่าให้อารมณ์มันพาไปมาก หรือจะโกรธจะแค้น หรือจะโลภ ก็โลภถึงขั้น แม่ ฆ่าผัวตัวเองตายอย่างนี้โทษทีนะผู้หญิงดีๆทั้งหลาย <laughs> นะ ก็เป็นบางคนหรอก ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายล่ะเราก็ได้ยิน เดี๋ยวนี้มันไม่เอาความดีเป็นหลัก เอาเรื่องผลประโยชน์ เอาเรื่องความสุขโลกโลกเป็นหลัก อย่างนี้ก็แย่เลยชีวิตใครเข้าไปสู่วงจรชีวิตอย่างนี้ก็ โอ้ชีวิต ไม่ไหว ก็สรุปรวมๆว่า ปฏิบัติศีลสำรวมในศีลเถอะ ที่เป็นเรื่องอยู่ทั้งหมด ขึ้นโรงขึ้นศาลทะเลาะด่ากันอยู่เนี่ย ไม่ว่าคนดังคนไม่ดัง คนทำตัวเองให้ดังขึ้นมา แม้แต่เด็ก สำรวมในศีลทั้งนั้นแหละ ไม่พูดถึงศีลเลยเดี๋ยวนี้ พูดถึงอะไร นะพูด คนหนึ่งก็ทำให้คนงมงายไป นะ มันเป็นทิฏฐิมันเป็นความเห็นของเขามันก็แก้ยาก อาตมาเจอแม้ว่าจะหยุด นิดหนึ่งนะ มีคนปฏิบัติธรรม อาตมาเป็นเด็กๆเป็นพระเด็กๆอยู่ หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟัง โยมเขาได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเขาเป็นของเขาอ่ะเขาคงหลงมาหลายชาติหรือยังไงไม่รู้นะคือไม่รู้อ่ะ แต่ว่าโยมคนนี้แก มันมีอะไรมาสิงสู่แกตลอดมาอยู่ มีนะมีพระพรหมมีอะไรมาสิงสู่ ตายแบบหลงเลยหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายตายนี่ น่าสงสารจริงๆแล้วก็น่าสงสารเขาเชื่อเขาคิดเขาเป็นเขาเห็น จะบอกเป็นอุปทานเป็นมโนมยตาเป็นอะไรอย่าไปบอกเลยเขาเชื่อว่าเขาเห็นอย่างนั้นเขาเห็นไปตัวเป็นตนหมดเลย นะ กรรม ถ้าพูดในเชิงนึงก็กรรมวิบากอะไรของคนเนาะ จริงๆนะหรือว่า สมองเขามันมีเนื้องอกมีอะไรผิดปกติ ทำเขาเห็นอย่างนั้นนี่ในเชิงวิทยาศาสตร์ หรือว่าไม่มีอะไรผิดปกติในร่างหรอกแต่ว่าจิตเขาลุ่มหลงอาจจะมาหลายชาติ นะอันนี้มองในมุมนี้ก็น่าสงสารนะคนที่เห็นอะไร บ้านเมืองเขาไม่เห็นด้วย <laughs> เห็นอยู่คนเดียว เราเห็นอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าเห็นจริงแล้วเอามาพูดคนอื่นเชื่อตามด้วยเกิดอุปทานหมู่ขึ้นมาอีกโอ้โห ทีนี้แล้วก็ อะไรต่างๆแทรกแซงมาอีกมากมาย นะ อ้าวเจริญธรรมนะญาติโยมทั้งหลาย